สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินกิ้นกินจากช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับ ทุกคนครับวันนี้เป็ดพาทุกคนมากินลูกพลับแห้งครับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็ดยังไม่เคยกินเลยสักครั้งในชีวิตเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบนี้คือลูกพลับสดเป็ดก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้ว แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าไปดูซีรีส์เกาหลีมา แล้วก็ไปเห็นเขากินลูกพลับแห้งเกาหลี <laughs> ก็เลยกดเข้าไปใน Shopee เพื่อหาลูกพลับแห้ง ทุกคนเชื่อไหมว่ากิโลละสองร้อยกว่าบาท แพงมาก แพงมาก กิโลละสองร้อยกว่า ก็เลยแบบไม่กล้าซื้อเป็นโล ก็เลยซื้อแบบครึ่งกิโลนะครับ ก็ได้มาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาหกชิ้น แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งให้แม่ชิมไปแล้วนะครับ ก็เลยได้มาประมาณหกชิ้น เดี๋ยววันนี้เรามาชิมด้วยกันพร้อมๆกันว่าลูกพลับแห้งเกาหลีจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกัน มันก็คือลูกพลับหนึ่งลูก แต่เขาเอาไปทำให้มันแห้งด้วยกรรมวิธีอะไรก็ไม่รู้ แต่มันไม่ใช่แห้งกรอบ มันเป็นแห้งๆแบบย้วยๆ ยังแบบนิ่มๆนุ่มๆอยู่ ยังแบบดึงๆดึงๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ <laughs> มันดูน่ากินไหมวะ มันดูน่ากินใช่ไหมอืมบอกรสชาติจะไม่ได้อ่ะอืมอร่อยไหมวะมันอธิบายไงดีอ่ะ นึกรสชาติไม่ออกอ่ะ มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่มากเลย เหมือนผลไม้แห้ง อบแห้งหลายตัว แต่ว่ารสชาติจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูงมาก อืม ไม่หวานมาก แต่ก็ไม่ได้จืด แต่ก็ไม่ได้จืดนะ อืม ไม่หวานมาก แต่ก็ไม่จืด คือ ถ้าเลือกพุทราแห้งกับกับอันนี้แห้งอ่ะ พุทราแห้งถูกกว่าแต่อร่อยกว่า ในความคิดเป็นนะ แต่ว่าแบบ ลูกพลับแห้งก็แบบ นะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบคนเกาหลีเขากิน หรือว่า เขานิยมทำกันหรือเปล่า อ่ะ อธิบายรสชาติไม่ถูก เหมือนจะไม่อร่อยแต่ก็กินได้เรื่อยๆ อืม อธิบายยังไงดีอ่ะ เนี่ย อืม บาง บางครั้งก็ได้รสชาติเหมือนแจมสับปะรดแต่ไม่แต่ไม่หวานเปรี้ยวเหมือนสับปะรด แต่ว่า texture มันเหมือน บางครั้งก็ได้รสชาติเหมือนมะขาม มะขามสุก มะขามหวานเนี่ย อืม texture มันเหมือนมะขามหวาน แล้วก็เหมือนแยม แยม แยมสับปะรด อืม อืม นึกออกแล้ว เนี่ย เนี่ย texture มันเป็นแบบเนี้ย texture มันเหมือนแยมสับปะรดจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหม คือเนื้อลูกพลับข้างในอ่ะ เหมือน แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนนะ แต่ว่าแบบให้ความรู้สึกอย่างนั้น เอาอันเนี้ยไปป้ายลงใส่ขนมปังคุกกี้ แล้วก็ประกบกันอ่ะ มองด้วยตาก็นึกว่าแยมสับปะรด แต่ว่ากินเข้าไปแล้วถึงถึงรู้ว่าไม่ใช่ อืม โลละสองร้อยไปถือว่าแพงมากนะ หรือว่ามันถูก มันถือว่าถูกไหม เป็ดรู้สึกโชคดีมากเลย ที่เป็ดซื้อมาแค่ครึ่งโล รู้สึกโชคดีมากเลย อืม จะพยายามกินให้หมด จะพยายามกินให้หมด จะพยายามกินให้หมดหนึ่งลูก มันต้องกินคู่กับอะไรวะ มันถึงจะอร่อย ชา มันต้องกินคู่กับชาร้อนๆ คือตอนเปิดรูปดูมันน่ากินมากเลย อืม ตอน ทำไมมันไม่เหมือนในซีรีส์เลยอ่ะ ในซีรีส์เขาจะหยิบมาแล้วเขาแบบ เขาจะแบบ หืม เฮ้ยแบบ หืม แต่ภาพมาแล้วตอนนี้แบบ ดูนี่สั่งพุทราจีนมาด้วยดีกว่า มันต้องกินกับชาร้อน เพื่อตัดเลี่ยน อันนี้ไม่ใช่ของตัดเลี่ยนนะครับ อันนี้คือของเลี่ยน แล้วก็ เอาชาร้อนที่แบบ เป็นชาที่ไม่หวานอะ เป็นชารสชาติชาแท้ๆ เพื่อเอามาตัดเลี่ยน อืม มันนั้นก็จะเลี่ยนอยู่แบบเนี้ย ตอนนี้ยังหาแบบ ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันมันอร่อยไหมอร่อย มันไม่หวานนะ แต่พอกินไปกินมาเรื่อยๆแบบเริ่มแสบคอแล้วอะ เริ่มรู้สึกว่ามันหวานแล้ว แสดงว่า มันมีน้ำตาลเยอะมาก มันถึงได้แบบ คอแห้งอยากกินน้ำขนาดเนี้ย อืม เอ่อ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เป็ดหน่อยใกล้หมดแล้ว <laughs> มันอาจจะไม่อร่อยสำหรับเป็ด แต่มันอาจจะอร่อยสำหรับคนอื่นนะครับ ดังนั้น ทุกคนอย่าเอาเป็ดไปวัดนะ เพราะมันไม่อร่อย มันอาจจะถูกปากทุกคนก็ได้นะ อืม แต่ว่า ลองสั่งมากินก่อนก็ดี เหมือนแบบ ได้ชิมแล้ว อร่อย ค่อยสั่งใหม่ เยอะกว่าเดิม เหมือนเป็ดเนี่ย โลละสองร้อย เป็ดก็ สั่งมาครึ่งโลแล้วกัน เอาลองดูก่อน ก็รู้สึกโชคดีมากที่ ไม่ได้สั่งทั้งหนึ่งโลเลย เพราะว่าสำหรับเป็ดมันไม่ถูกปากเป็ดอะ มันไม่ถูกปากเป็ดอะ แล้วพอคำสุดท้ายแล้ว อืม สำหรับเป็ดมันไม่ถูกปากเป็ดเลยอะ อืม กินได้ แต่ไม่ได้ว้าว ไม่รู้สึกแบบอะไรขนาดนั้น รู้สึกอร่อยเลย แต่มี texture ที่แปลกใหม่ อืม ยังไงก็ใครอยากลองชิมไปหาลองไปหาลองได้ แต่ว่าโลละสองร้อยค่อนข้างแพง ซื้อแค่แบบไปซื้อพวกใน Shopee Lazada ที่มันมีโค้ดส่วนลดส่งฟรีอ่ะ มันมีโค้ดส่งฟรีอยู่อ่ะ ก็แบบไปซื้อโลละร้อยสิบบาทอะไร เอ่อ ครึ่งโลร้อยสิบบาท แล้วก็แบบแบบใช้โค้ดส่งฟรีมาก็จะได้แค่ร้อยสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาลองชิมกันดูก่อน ถ้าเกิดแบบถูกปากทุกคน ทุกคนก็สั่งต่อ ถ้าไม่ถูกปากก็ไม่เป็นไร หรือถ้าแบบเป็นไม่รู้ว่าเขาจะมีแบ่งขายเป็นชิ้นหรือเปล่านะ ชิ้นแบบว่าหรือว่าสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบกรัมไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหม ทุกคนต้องไปลองเสิร์ชหาดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการกินกินกินจากช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับ อี พี หน้าเป็ดจะพาทุกคนไปกินอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามกันด้วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ